สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6896 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2021 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะด้วยโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ คุณลูกค้ามีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัวอักษรของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis เครื่อง 1.6G นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะคะ ได้เป็นปีใหม่นะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ สำหรับเพชรยนต์นะคะ มีรถอัลติสให้เลือกเยอะมากนะคะ คุณลูกค้าโซนนี้นะคะ พิงอยู่นะคะ จะเป็นโซนอัลติสทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าอยากให้ลูกค้าแบบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวอัลติสนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะสำหรับคันนี้นะนั่งสบายมาก เบาะหนังดูแลง่ายนะคะ ไม่เลอะนะคะ ภายในคือสวยนะคะ คุณลูกค้าใหม่ๆนะคะ คุณลูกค้าใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ซีลก้านมะพร้าวเดิมๆกันเลยนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะไม่มีนะคะยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆคานต่างๆ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ คุณลูกค้าเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ body เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 ได้เป็นปีใหม่ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้ change มาให้ด้วย นะคะ แนะนำเลยนะคะ คุณลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ จุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่1,600นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ